โรงเรียน Banharnjamsaiwittaya หนึ่ง ภูมิใจต้อนรับ คุณวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยความยินดียิ่ง
Mister President, Excellencies, distinguished delegates, a very good morning and สวัสดีครับ Since COP twenty-six, Thailand has walked the talk, turning words into actions. Thailand is in the fight against adverse impacts of climate change, just like the rest of the world. And as the host of APEC, we are optimistic that the Bangkok Goals on B C G economy will be the key outcome that helps to synergize cooperation for sustainable growth, climate action, biodiversity conservation, and waste management. Mister President, no one is spared from climate-induced disasters. We have gathered here to do more than just talk. We need actions on all fronts, and we do need it now. And I truly believe in humanity to consciously and collectively define our future. I am confident that working together, we will be able to fight against this common enemy we ourselves created. And only together, ladies and gentlemen, shall the impossible become possible. Thank you very much. ขอบคุณครับ
ดอนเจดีย์ในสมัยก่อน ต้องเดินทางไปด้วยรถจักรยานเท่านั้น ทางเล็กและแคบ ผมและภรรยาต้องซ้อนท้ายรถจักรยานของชาวบ้านเข้าไป ขณะใกล้จะถึงตัวอำเภอดอนเจดีย์พวกเราก็ทำท่าจะเดินทางต่อไปกันไม่ไหว เผอิญมีชาวบ้านผ่านมาถามเขาว่าอำเภอดอนเจดีย์ยังอีกไกลไหม ชาวบ้านก็ตอบว่าไม่ไกลหรอก แค่นี้เอง ปรากฏว่าแค่นี้เองของชาวบ้านนั้น พวกเราต้องเดินทางต่อไปอีกร่วมสองชั่วโมง สองพันห้าร้อยสิบสอง ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา แต่กลับถูกทอดทิ้งให้เป็นถิ่นทุรกันดาร การคมนาคมไม่สะดวก เด็กเล็กๆไร้ที่ศึกษาหาความรู้ น้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้เข้าไปศึกษาณตัวเมือง ผมและคุณหญิงแจ่มใส จึงเกิดแรงบันดาลใจ คิดที่จะสร้างโรงเรียนขึ้นมา เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กๆเหล่านั้น ผมเริ่มซื้อที่ดินจัดสร้างอาคารเรียนหนึ่งหลัง หอประชุม โรงอาหาร พร้อมวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆ โดยทุนทรัพย์ส่วนตัวและมอบให้กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา โรงเรียน Banharnjamsaiwittaya หนึ่ง เป็นโครงการที่เราอยากทำ คุณหญิงแจ่มใสกล่าวว่า จำได้ว่าทางไปดอนเจดีย์ลำบากมาก แม้จะห่างจากตัวจังหวัดแค่ ยี่สิบ กิโลเมตร แต่ทางไม่ดีเลย ฝุ่นฟุ้ง แต่พอเข้าขึ้นป้ายชื่อโรงเรียน Banharnjamsaiwittaya เราก็อือหือใจพองโตบอกไม่ถูก ดีใจที่เขาว่าทำบุญแล้วได้บุญมันคงเป็นอย่างนี้ บุญคือความสุขทางใจ ตอนนั้นดังมากเลย ท่านก็เห่อมากเลย ไปคุมการก่อสร้างเอง น็อตทุกตัว ดูหมดว่าขันแน่นไหม ดูไม้ทุกแผ่นอันไหนไม่ดีจะสั่งเปลี่ยน คำปรารภของท่านบรรหารและคุณหญิงแจ่มใส วันที่เริ่มก่อตั้งโรงเรียน Banharnjamsaiwittaya หนึ่งแห่งนี้ ต่อจากนั้นผมและคุณหญิงก็ได้เฝ้าติดตามดูแลและให้การสนับสนุนในทุกๆด้าน เพื่อที่จะทำให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานศึกษาชั้นแนวหน้า ความเจริญก้าวหน้าของสถาบันแห่งนี้เปรียบเสมือนพลังใจ ที่จะทำให้ผมคุณหญิงและครอบครัวได้กระทำในสิ่งที่ได้ตั้งใจไว้คือ ทำเพื่อลูกเพื่อหลาน
ภายใต้การกำกับดูแลของผู้บริหารแต่ละท่าน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จำนวน สิบสาม ท่าน ปัจจุบันมีห้องเรียน ห้าสิบแปด ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน โดยมีดอกเตอร์เชี่ยวชาญดวงใจดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สี่ กลุ่มงาน รางวัลพระราชทาน สาม สมัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก และ สองพันห้าร้อยสี่สิบ รางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน รางวัลชนะเลิศห้องเรียนสีเขียว สาม ปีซ้อน รางวัลชนะเลิศระดับประเทศดีเยี่ยม โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลพัฒนาการยกระดับผลสัมฤทธิ์สูงสุด ระดับโรงเรียนขนาดใหญ่ โล่รางวัลยอดเยี่ยม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ เขตตรวจราชการที่สาม รางวัลสถานศึกษาต้นแบบที่มีรูปแบบการนิเทศภายในที่ประสบผลสำเร็จ การรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการที่สาม การรับรองคุณภาพโรงเรียนสพทระดับสี่ดาว รางวัลโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บท ส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอกรอบสี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชนะเลิศการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนเงินล้าน อบจ.สุพรรณบุรีลีกคัพ ม.ต้นแชมป์เจ็ดสมัย ม.ปลายแชมป์แปดสมัย คือเพชรงาม นามบรรหาร การศึกษา คือศรัทธาเพื่อลูกหลานงานมุ่งมั่น คือผลงานการริเริ่มเสริมสำคัญ คือบรรหารสร้างสรรค์มั่นดวงใจ เกิดสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพเป็นมาตรฐาน ริเริ่มงานการศึกษาค่ายิ่งใหญ่ ยกระดับสุพรรณบุรีให้ก้าวไกล สมตั้งใจจุดหมายมั่นการพัฒนา บรรหารหนึ่งขับเคลื่อนด้วยมุ่งมั่น ก่อสร้างฝันปณิธานสานสืบค่า ด้วยสัจจะกตัญญูรู้ศรัทธา การศึกษาบรรหารสานนโยบาย